จริงๆ รอบนี้กะเอาให้เสร็จแต่เจ็บซะก่อนบอกวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับชมงานสักเต็มแขนรูปงูกับดารุมะกันนะครับแล้วงานวันนี้เนี่ยผมจะเริ่มจากการตัดเส้นเหลืองกันก่อนเลยลงเส้นที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์
สักกะ แล้ว เข็ม
11 RL ตัวงูเนี่ยมันจะเป็นสีดำเทาตัดเส้นเหลืองแล้วเนี่ยจะทำให้สีสว่างขึ้นมามากเรียบร้อยแล้วผมก็มาลงสีท้องงูกันต่อตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลแล้วก็ไล่ไปหาสีเหลืองแค่2เฉดตรงนี้ไม่ต้องใช้สีเยอะงูเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็มาเก็บสีดอกไม้กันต่อเริ่มจากการเก็บสีกลีบด้านในใช้เป็นสีแดงเนี่ยไล่ให้มันเข้มกว่าเดิมตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้สีแดงผสมกับสีดำนิดกลีบข้างในเนี่ยผมจะใช้สีแดงทั้งหมด3เฉดไม่ต้องถามว่าเฉดอะไรบ้างส่วนมากผสมเองจำไม่ได้เหมือนกันกลีบด้านนอกเนี่ยผมจะใช้สีแดงแล้วก็ไล่ไปหาสีชมพูอ่อนตรงนี้เนี่ยผมจะใช้สีทั้งหมดอีก3เฉดรวมแล้วดอกไม้ดอกนี้ใช้ทั้งหมด6เฉดที่บริเวณนี้เนี่ยเป็นข้อพับแล้วมีกระดูกเยอะมากไม่ได้ทำสีให้แน่นไปตั้งแต่รอบแรกเดี๋ยวมันจะเป็นแผลก็เลยใช้วิธีมาย้ำสี2รอบแบบนี้จะดีกว่าฝากร้านหน่อยนะครับร้านอยู่พัทยาซอยเนินพระหวานเป็นสตูเล็กๆสักอยู่ในบ้านช่องทางติดต่อก็จะอยู่ที่หน้าโปรไม่เสร็จเจ็บซะก่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยเด้อ
ตัว พอ เรียบ แล้ว ใช้ ตัว ก็จะ ผมก็จะ เฉด หนึ่ง กัน ตรง รวม พื้น เลย แผล ผมก็ขอ สรุป